สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ป้าสุดจะชวนมาทำขนมปังลูกหม่อนค่ะ ลูกหม่อนหรือมัลเบอรี่จะมีอยู่ที่หน้าบ้านค่ะ สองต้น ป้าสุดก็เลยเก็บลงมาลองทำขนมปังดู ดูดีเลยค่ะ ส่วนผสมต่างๆ ป้าสุดจะแนบไว้ในคำอธิบายใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนสามารถตามดูได้เลยค่ะ เราเริ่มมาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ลำดับแรกเลย นำส่วนผสมของแห้งลงไปผสมในแป้งค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ส่วนของแป้งค่ะ ป้าสุดก็จะใช้แป้งจากร้านน้องแอน ช่องฟิตฟู้ดฟันเช่นเดิมนะคะ แป้งเขาดีมากๆ เพราะว่าการทำขนมปังเนี่ย ป้าสุดคิดว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือการเลือกใช้แป้งค่ะ แป้งขนมปังเวียดนามสั่งซื้อมาจากร้านน้องแอนค่ะ ไม่ผิดหวังเลยทำให้ป้าสุดได้ทำขนมปังได้ง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ เมื่อผสมของแห้งรวมกับแป้งเรียบร้อยนะคะ ก็เติมน้ำลูกหม่อนลงไปในนมค่ะ แล้วก็เติมลงไปในแป้งผสมให้เข้ากัน แทบจะไม่เห็นสีของลูกหม่อนเลยค่ะ ถ้าเราใช้แบบผงลูกหม่อนเนี่ย สีมันก็จะสดกว่านี้ค่ะ เพราะว่าป้าสุดไม่มีผงของลูกหม่อนนะคะ อันนี้ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันจะแห้งไป เราก็ค่อยๆเติมนมลงไปอีกสักนิดนึงค่ะ เมื่อได้ที่แล้วเราก็พักแป้งอีก สิบห้า นาทีค่ะ แล้วเราก็เติมเนยลงไปในแป้งแล้วทำการนวดนะคะ ให้เนยเข้ากันดีกับแป้ง แล้วก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ นวดไปจนกระทั่งสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ช่วงนี้อาจจะยากสักนิดนึงนะคะ เอ่อ การทำให้แป้งเข้ากันกับเนยตรงนี้ค่ะ ต้องใช้ความพยายามจับอัดเนยเข้าไป แล้วก็ดึงแป้งให้มันเป็นเส้นๆนะคะ เนยจะได้ซึมเข้าไปในตัวแป้งได้เป็นอย่างดีเลย ให้ทุกคนติดตามชมวิธีทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ และถ้าใครสนใจที่จะสั่งซื้อแป้งขนมปัง จะแนบช่องทางการสั่งซื้อให้ท้ายคลิปแล้วก็ในคำอธิบายใต้คลิปค่ะ